ครับวันนี้นะครับวันมกวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กระผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็นำรถขับรถนะครับสวัสดิการ ร่วมนะฮะ รับนักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นไปชมซากุระที่ภูลมโลนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ ขึ้นไม่ขาดสายนะครับ ซากุระนะครับ เริ่มบานได้เกือบเต็มร้อยแล้วนะครับนะแปลงที่บานนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็ถือว่าจัดไว้ที่เต็มร้อยเลยนะครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวกระผมหนุ่มเสือจะพาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปชมซากุระเมืองไทยที่ภูลมโลไปรับบรรยากาศกันบนยอดภูเลยนะครับนะไป ครับนี่เราก็มาผ่านหมู่บ้านร่องกล้านะครับ ยามเช้าๆเลยจะเก็บภาพบรรยากาศเด็กๆนะครับกำลังไปโรงเรียนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ท่ามกลางอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาครับ จากนี้เราก็ขึ้นมายอดภูเลยนะครับ อันนี้แปลงที่สองนะครับ แปลงที่สอง นะฮะก็ จะเป็นพื้นที่ที่อำนวยความสะดวก แก่การเดินเที่ยวชมของนักท่องเที่ยวนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จึงนิยมมาจอดกันตรงนี้ ความจริงแล้ว แปลงที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นบริเวณกว้างมากนะครับ นะแต่บางจุดก็ไม่สะดวกที่จะเดินชมนะครับ ทางทีมงานเรานะครับ ก็จะต้องจัดที่ สามารถเดินชมได้ที่สะดวกสะดวกนะครับ นะให้ ลูกทัวร์นะครับได้ชมแล้วก็ถ่ายภาพกัน สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ดอกกำลังสีสดเข้มดีนะครับ ที่มาแต่เช้าแล้วครับ ก็เริ่ม ทยอยกลับนะฮะไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่
นะแล้วก็อีกชุดก็
ถ่ายขวางก็ได้นะขวางก็ได้
ขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับจนถึงช่วงบ่ายนะครับ ยังขึ้นไม่ขาดสายเลยนะครับ จะให้ภาพนะครับ เล่าเรื่องไปให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ
เขาใส่เสื้อสีสด
บรรยายนะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ
มามามา
เชิญครับ ครับส่วนทางมุม ด้านขวานะครับ จะมองเห็นซากุระเมืองไทยนะครับ แปลงที่สองเลยนะครับ ถ้าอยู่จุดชมวิวตรงนี้นะครับ เป็นว่ามองลงมองลงไปเป็นภูเขาสีชมพูนะครับ ทางนี้ทางภูทับเบิกนะครับ ทางฝั่งทิศตะวันออก ครับนี่ก็เป็นช่วง ขากลับนะครับ หนุ่มเสือก็จอดให้ลูกทัวร์ลูกค้านะครับ แวะชมมุมกว้างกันตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้แปลงที่หนึ่งนะครับ จะมองเห็นเป็นมุมกว้างเลยนะครับแล้วก็มาแวะที่บ้านร่องกล้านะครับ อันนี้บรรยากาศของบ้านร่องกล้านะครับ ซึ่งเป็นทาง ผ่านขึ้นภูลมโลนะครับ อ่า อ่าก็บริเวณร้านกาแฟของตาหนวยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ นะตาหนวยนะครับ กาแฟ อร่อยอร่อยนะครับ ซากุระในหมู่บ้าน ก็พร้อมเลย พบกันทริปหน้าสวัสดีครับ